If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีดันนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีปาจอยกันนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับหน้าเกมนะผมการดวลแลกค่าหัวสุดไวนะผม <laughs> ชื่อเกมภาษาไทยมันโคตรเครียดเลย ก็มาดูดีกว่านะครับท่านผู้ชมเราอยู่ลืมบอกอยู่กับ 12 iwinr นะเอ้ย ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> หลงเฉยกู ก็อยู่กับกลุ่มแกรนแจ็คพอตนะครับผมตอนนี้ 7-9 โมงจะมีมาจองกับน้องคาวบอยสุดสวยสุดเซ็กซี่นะครับ ก็จัดเหมา2เกมรอบเช้าก่อนนอนแล้วใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเข้ามาพูดคุยนะครับผมเขาเรียกว่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดภายในกลุ่มก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชม ก็คลิปนี้เหมือนเดิมไม่นำนนจะเล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าน้องคาวบอยสุดเก๋สุดเท่สุดอลังการสาบาลาระหึ่มนะครับคูณถึง 1,000 จะเตะให้เราหรือเปล่า ก็คือรอบที่แล้วที่สุดจัดจ้านในย่านนี้นะบอกเลยนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปหาดูย้อนหลังกันได้นะครับ 78,000 นะครับบอกเลยว่าสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทุนร้อยนะบอกเลยหลักร้อยนะเฮ้ยเอาเรื่องอะมาเริ่มต้นที่500นะท่านผู้ชมเราขออนุญาตเลย ล้างหน้ากระดงหน้ากระดานกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ พัวเพลียพัวพละ ค่อนข้างเงียบเลย โอ้แม่สาวโดยไม่โผล่มาเลยนะลูก เฮ้ย เอาตั้งแต่ต้นคลิปเลยหรือเปล่านะผม แล้วเลยไงแล้วมันเบรกไม่ทัน <laughs> แล้วเบรกไม่ทันนะต้องเปลี่ยนยางนะท่านผู้ชม โอ้โหยางดอกหมดหรือว่าหมดดอก เอาเรื่องนะค่อนข้างจะเอาเรื่องจัดเลยนะ10หมุนไม่ติดอะไรเลยนะ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องนะนวดกันไปยาวๆอู้ แล้วนวดอยู่ขึ้นฟรีเฉยนะผม3ตัวนะเกมนี้10หมุนอ้ายมา เริ่มต้นที่คูณ8นะผมสุดอลังการงานสร้างเลยมาขอให้มันแตกโหดๆคูณสัก8ล้าน สูงสุด 1,000 นะเอา8ล้านบ้าไปแล้ว เฮ้ย ถ้าได้ฟรีเดฟรีนี่เกินว่าเกิน8 8 16 16หมุนเลยนะถ้าได้ฟรีเดฟรีแล้วท่านผู้ชม โอ้โหแล้วมาหย่อมเดียว แล้วมาเป็นหยุ่มเป็นหย่อม ไม่ถึงกับโหดร้ายเท่าไหร่ปั๊มเข้าไปขวด HP ฮิวเลือดครับโอ้โหแล้วลูก A ขาดช่องเดียวท่านผู้ชมเสียดายแปลบเลย โอเคลูก A มากระโปรงทรง A สุดเซ็กซี่นะครับผมแล้วก็จังหวะนี้เลยอีกหมุนสุดท้ายปังเข้าไปลูก J ลูก J ลูก Q ลูก Q สวยสวยเพื่อติดโอ้โห คูณแค่16เองอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ32ว่ะเพื่อน โอ้โห1,800โอ้ my god เกือบ64เลยนะท่านผู้ชมถ้าติดอีกสักคอมโบหนึ่งนี่น่าจะบันเทิงเริงลั่น10 บาทนะท่านผู้ชม1,800เลยได้คูณแบบ32หล่นใส่หน้าเข้าไปนะท่านผู้ชมดอกนี้เยี่ยม ไหลจัดกับฟรีนี้นะผมมา bet 30เลยละกันขออนุญาตเลย ต้องเรียกแบบฉาบฉวยแล้วก็ฉวยฉาบนะตอนนี้เรามีอยู่2.2K ก็หมุนล้างหน้ากระดงหน้ากระดานกันไปปังเข้าไปคาบงคาบอยยิงปืนนะบอกแปกบอกแปกแล้วก็โอ้โหลูกเจมาสวยงามพระราม8ขอเหอะนะขอเหอะนะ คือเราจะเน้น bet สูงเหมือนเดิมนะผมเราจะหาทางหยอดให้มันติดให้ได้นะท่านผู้ชม คือคูณไม่ต้องอ่ะเอาขอ bet สูงก็พอนะจังหวะนี้ไม่แบบเขาเรียกว่าไม่รอคูณ500นะไม่หวังแล้วตอนนี้ได้ยากจริงนะครับผม แล้วเสียดายคลิปคูณ500นะมันหายปั๊บไปกับตาไปแล้วตอนนี้ มาเราเน้น bet สูงแล้วกันเอาแบบหนักๆนะครับขอคูณสัก30 40 60อะไรแบบนี้โอ้ย ก็เกินพอแล้วนะครับผม หวังว่ารอบนี้มันจะมาให้นะครับขอแบบคำนวณโหดๆ คีโมมากเดี๋ยวไม่แตก <laughs> โอ้โหแล้วติดหมวกขาวบอยไงแล้วโอ้โหโจรโพกผ้าหน้าโพกสวยงามเพื่อน โอ้โห3 4 5เข้าไปแล้วนะผมปากันรัวๆรัวๆรัวๆเลย ปิดเทอร์โบนะครับหลังจากล้างความจังไรเสร็จมันจะต้องมา สาธุ999มาหรือเปล่าเพื่อน พระบัวเปรี้ยคือขอร้องเลยอวยพรและไอ้ ลุ้นจัดเลยเนี่ยลุ้นจัดเลยตอนนี้เหลือ 16K เอ้ย 16K วัน 1.6K แล้วนะ เงียบยังเงียบอยู่อุ้ยสวยงามพวกผ้าหน้าพวกหมวกคาร์บอยนะผม น้ำยาวๆไงจังหวะนี้ลูกคิว หรือลูกคิวต่อ ขอเหอะนะ ขอร้องเลยนะอ้อนวอนอ้อนวอนขอร้องว่านะแตกเหอะเพียง bet 50นะครับรอบนี้ปั๊มเทอร์โบล้างความจางไรไงจังหวะนี้แล้วก็อีกทักที มาเหอะ มาลูกสวยงาม แล้วโอ้โห คูณ4ไม่มานะ4 8แล้ว16นี้น่าจะโอเคเลยนะแตกนอก16กำลังดีนะครับประมาณ 5-6 combo ใช่ไหมวะแม่งก็4 combo แล้วจำไม่ผิดอุ้ยแล้วปืนแก๊ปต่อขวด HP ฮิวเลือดนะครับโอ้โหแล้วหมวกแก๊ปเต็มจอ 1,600 โอเคเพื่อนมันต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เพิ่ม bet หยอดนะครับหยอดติดมาอีก 1,800 นะท่านผู้ชม สวยเลยแต่เราค่อยแบบพุ่งทะยานมาถึงเป็นร้อยนะครับเราต้องดูเชิงกันก่อนนะ คูณไม่ต้องคูณไม่ต้องเพื่อนโอ้โหแล้วคูณ32จังหวะนี้คือรัวรัว เวลามันเข้าคือมันเข้าแบบเข้าสุดเข้าสุดจริงนะเกมเนี้ย โอ้โหเน้น bet สูงคูณไม่ต้องไอ้เพื่อนนะไม่ต้องถึง100ก็โหดได้นะท่านผู้ชมมาเรื่อยๆเรียงๆกันไป ปั๊มลูกเคอะทุยลูกเคลูกเจมา โอ้ my god ตอนนี้ก็ปาไป 6K นะท่านผู้ชมประมาณถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้ สไตล์เฮีย10ไม่ 10K ไม่เลิกเอาดิ เอาให้มันสุดเอาให้มันสุด ปั๊มเข้าไปโพกผ้าหน้าโพกนะผมโอ้โหน้องเจนมาติดปืนแก๊ปปืนแก๊ปส่งเอบ้านพักปูวิลล่าต่อด้วยโจรผ้าโพกอีกแล้วโอ้ my god คูณ32นะครับ แล้วมารัวๆจังหวะนี้คือมันกำลังไหลไง น่าเพิ่ม bet ดีไหมวะ เดี๋ยวขอลองสักนิดนึงเผื่อมันเม็ดแล้วนะผมเพราะมันติดกัน2ตาแล้วไง มันน่าจะเงียบไปสักพักใหญ่ๆอ่ะแล้วค่อยอัดตอนนั้นนะท่านผู้ชมรอดูเชิงกันก่อน จังหวะนี้สำคัญนะบอกเลย ไป bet 100ไปเพื่อน เฮ้ย โอเคยังหรอกยังหรอกใกล้แล้วแหละแต่ว่ารู้สึกได้สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะ <laughs> หลวงพ่อหลีนะครับผม แตกกระจุยกระจาย มาเพื่อน โอเค มาให้ลุ้นประจำเลยแล้วมันเงียบไงจังหวะเนี้ย คือมันต้องหยอดให้ติดนะ ถ้าไม่ติดเจ๊งนะบอกเลยเหลือ 5K แล้ว ยังสู้ไง เพราะว่าลายมันค่อนข้างที่จะได้อยู่นะเพราะมันไม่ติดยาวๆแบบนี้มีโอกาสมาดอกใหญ่สักรอบหนึ่ง ถ้าได้รอบนี้คือพอเลย สัญญาเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> ว่าจะออกสักทีนะคนนั้นนะนะคนนั้นนะ แล้วจังหวะนี้มาเหอะ มันมา2รอบแล้วมัน2รอบแล้วรอบนี้ขอเหอะเพื่อนนะขอร้องเลย ไอ้ยา ยังไม่มา มาช้าแต่มานะหุยสวยหมวกคาร์บอยโอ้โหโพกผ้าหน้าโพกติดเฉยแล้วครับแล้วก็คาร์บอยคูณ4 7,200นะครับต่อด้วยปืนแก๊ปคูณ8แล้วโอ้โห my god ไม่ต้องเน้นคูณเยอะคือเน้นดอกใหญ่อะเน้นตัวแพงนะครับแล้วก็แบบ bet สูงอะนะผู้ชม เอาสิครับ super mega กันไป 10K เน้นๆ bet 100นะผม เนี่ย ของจริงของจริงนะผม โอเคหยอดติดเข้าไปอีก 10K นะครับผมแล้วตอนนี้เราจะมาซื้อฟรีสปินกัน 7,500 แล้วกันนะครับผมเอาดีไหมก่อนปิดคลิปสวยๆเลย สวยๆเลย อันนี้ก็เป็นการหยอดนะครับผมคูณไม่ต้องเน็ต bet สูงนะ <laughs> ชื่อคอนเทนต์น่าโอเคนะครับ เพราะว่าหาคูณ500หาเท่าไหร่หาไม่เจอครับเล่นเป็น10-20 ตาแล้วจริงๆหายากจริงนะ คลิปนั้นก็เสียดายเหลือเกิน ไม่น่าเลยนะครับผมไปแล้วไปรับไม่กลับมาท่านผู้ชม ก็ RIP เฮียด้วยกด sub กดไลค์กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะ ก็มาดูกันว่าดอกสุดท้ายนี้จะเป็นดอกสุดท้ายจริงหรือไม่นะผมถ้ามันไม่ใช่ดอกสุดท้ายนะผมมันก็จะเหลือประมาณ 7K ซึ่งเราก็ต้องปั่นต่อให้ได้ 10K กันอีกนะครับเขาเรียกวนลูปนรก แต่ถ้ามันมานะผมถ้ามันแตกนะ ซึ่งไม่น่าแตกหรือเปล่าเหลือ5หมุนแล้วเนี่ย นับถอยหลังนะครับผมอุ้ย HP HP อุ้ยสวยงามน้องเจนมาโอ้โหส่ง A เต็มจอจังหวะนี้แล้วโอ้โหบาลาโกบาลากากเลยคือดอกเดียวรู้เรื่องอ่ะ คุณไม่ต้องเยอะคือเน้นสับศอกดอกใหญ่เท่านั้นโอ้โห 23K สับศอกดอกใหญ่ของแท้แน่นอน อาซาบาลาฮึมกันเลยโอ้โหแล้วปืนแก๊ปมาส่งท้าย หรือเปล่าหรือเปล่ามีไหมมีแถมไหมโอ้โหปืนแก๊ปรัวๆจังหวะนี้640อีก แถมเถอะ แถมเถอะขอ 40K โอเคไม่เป็นไรให้อภัยได้โอ้โหแล้วมันมาดอกใหญ่นะครับผม น้องเจนเราสับสองนางพัวเลยนะผมคือแตกโหดเหมือนโกดหมี 26K กันเลยนะครับกับฟรีสปินนี้คือเราลงไป 7,500 นั่น 26,000 โอ้โหโคตรครูโคตรครุม ก็คลิปนี้ได้ไปทั้งหมด 23K กันนะท่านผู้ชมโอ้โห500 เอง กับนะโบนัสรอบนี้คือเยี่ยมยุดเยี่ยมยอด ก็ไม่ว่าใครที่อยากเข้าพูดคุยนะครับผมแลกเปลี่ยนเทคนิคต่างๆลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย